สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขสุคนสมองสุบอนพ่อพ่อกับสองน้องแทน โอ้ย คือเก่าแล้วพี่น้องแม่น้องแทนสะเออพี่น้องกินน้ำอีซองสามเถื่อยังบ่เศร้าสะเอออยู่ สะอึก สะอื้น อืมผักแหวนเกิด อืมพี่น้อง ผักแหวน โอ้ อาผักแหวนเกิด นี่แหละป้า โอ้ ก็คือสะอึกนะนี่ อ่าพี่น้องเขียวๆนี่ ผักแหวนพี่น้องเอองามอะไร อุ้ยพี่น้องยอดงามแต่แต่พี่น้อง อืมกินกับแกงหน่อไม้ด้วยเนาะ อืมมีแต่ผักแหวน โอ้ ขอโทษหลายๆพี่น้องเอ้ย นี่แหละบักเทิกบักจอมแสบนี่แหละนี่ นี่ เฮ็ดให้อันเจ้าของหานี่ ไป เฮ็ดให้เจ้าของหานี่มึงนี่ บักตัวแสบมึง โอ้ สะอึกตะหึงเติบเลย ถ้าแม่เพิ่นสิป้องพี่น้องเพิ่นสิจับ เพิ่นสิ อันน่ะ เพิ่นสิของคอไว้ จับไว้ผูกไว้ ไปบอกให้มันไปหมักติดซาวหลาย หมักติดซาว หมักไปติดซาว เฮ็ดให้เจ้าของหาเฮ็ดให้เจ้าของ เป็นบ้าบ่ได้มาแต่หมู่วาน นั่นแม่เพิ่นกะ อีเสือ อีเสือแม่เพิ่นกะ ก่อนสิเมื่อกะไล่งัวเขาลากเขาแรงซะก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ยสะอึก นายาวนายาว นะนะนะแน่ นั่น นั่น โอ้ย โอ้ โอ้ยเมื่อย เมื่อยย้อนยังเมื่อยย้อนตัวเองสะอึก ใหญ่เป็นบ้าวแล้ว เพิ่ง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  นะนะนะ เสือเสือ แปด เก้าโต แม่เพิ่นเอาเสือมาผูกแล้วพี่น้อง ลูกชายกะ ขับเต้านมมา เกิดบักหลาคือบ่ใส่ลูก สิของไหวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไผบอกให้มันมักติดสาวหลาย
ห้องไว้ได้พี่น้องเอ้ยบ่มีแห้งเนี่ย คนก็บ่สำบายอยู่ ย่างหาหัวจูนลอย
ลูกมันเด้
อิหยังลูก
ลูกมันเด้
เด้ลูกมันกะ
ลูกโบแบะแบะหน่อยวะ
โดยโดย โบน้อย
บัวหน่อยวะ
โดยโบน้อย
มัมนี่
มัมนี่ก็ถือเอาไผบอกถือมานำ
อืม
โอ้ ฮะ กำลังสิเคาะพี่น้อง มีอยู่เก้าโต ว่าสิเคาะได้หรือบ่ได้ ว้าดคุยกิโลก็เต็มแถวข้างหน้านี่พี่น้องเอ้ย โพดโพ เออมันหายังตัวน้อย อยู่แถวบ้านนะคุยบ่ได้มีได้ พอดีได้ล้างเดือนหา หาแล้วแพ็คแว่นนะมึงได้นะเคี้ยวกลุ่มกองอยู่นะ พักแว่นนะ อืม ถ้าแม่เป็นคนจับเอง ว่าสิได้หรือบ่ได้ อย่าไล่มันติละลูก บ่สิจับอลีเพิ่นบ่ให้จับบ่สิจับได้หรือบ่ได้พี่น้อง รอลุ้นพี่น้อง อืม แล่นลงไปลุ่มเลย แต่มื้อนั้นแม่น้องแทนยำจับก็ยัง บ่ได้ ถ้าถ้าแม่นะอาจสิได้อยู่เพราะว่า เพิ่นนั้นลูกมันอยู่ตลอดเด้ หามหามมาย่างมาลูกมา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  แต่เช้าบ่ ฮะ จับได้แล้วพี่น้องเอ้ยของคอเรียบร้อย เขาลัก คือเอาเขาไว้แท้
เขาแล้ว
คำได้งัวขวดงัวเขายังบ่ทันได้ลงมาไล่เอา โอ้ยพูดลูกล้านชายผู้ไล่ค่ะ ไล่มาลูก ไล่ตีมานะแม่ เอ้า
ไปทางใด
บี
ไล่
ไปเอาเมื่อกล้วย <coughs> มาแบ่งกันที่มันยัง <coughs> ต้องมาให้อีบวงหนึ่ง
อืม
แบ่งมาให้
ใครบอกให้มักไปติดเช้าแท้วันนี้นี่อือ กินแสบ่ กินแส
กินแผล
อ่าผักอันนี้งามดีเนาะแม่
ว่าไล่งัวให้กูนี่นะ
อ่า อืมเจ้าเจอน้องแทนเตะ เจอน้องแทนนั่น อันนั้นเลย ตีพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
คนมาใกล้เด้อบัดนี้เด้อ
พอพอมาเลยย่างออกมามามา เอาต้นได้กล้วยเมื่อเป็นกระสอบพี่น้องเอ้ย
แบ่งกันแบ่งกัน
คำเติบเลยพี่น้องเอางัวเสียงัวเขาลักเลย
เมื่อปลากลัวว่าแล้วไปเฮือนตะกรมมึงอื่นเราไปชนเข้าให้ ว่าให้แม่เด้อสิอยู่หน้านะ
บ่ได้แบ่งแหละ แบ่งกันเพิ่นว่าเฮาสิเอาเมื่อเบิดละแบ่งกัน บ่ได้แบ่งแล้ว เฮาสิเอาเมื่อ เฮาบ่ได้แบ่งให้โตได้
ว่าที่รถพ่วง
มันสิแตกแล้วพอแล้ว
ทิ้งอะไรอัดนะ เอายังใส่
ปลานั่นน่ะแม่ปลาน่ะแม่บัก